I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you.
สวัสดีตอนเช้าตีห้าครึ่งครับผม เช้าวันเสาร์ครับ แดดกำลังออกเลยตอนนี้ นี่ก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยนะครับ เดินทางต่อนะครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดตากนะครับผม สวัสดีหกโมงเช้านะครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งละก็มาข้าวกินนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จิฟฟี่นะครับ นี่ครับชาเขียวกับไข่เจียวนะครับ
Want me? Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
เอาบังไหนไหนเป็นไกด์พาเที่ยวผมหน่อย <laughs> ที่ที่นี่มีอะไรแปลกๆบ้างครับไหนไหนไหน
มีอะไรแปลกๆมีคนคนขี้ในป้อมตำรวจ
มีอะไรแปลกๆไหมยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
<laughs> แปลก
<laughs> ผมไม่ได้ขี้ผมเยี่ยว
เอาอะไรเยี่ยวเหรอ
เออ นี่ผมมาร้านก็ร้านคาเฟ่ตรงนี้
มาถึงอะ มาถึงก็หาส้วมเลย
เออ
อันซีน
อืม
บ้านโฮง
นี่ครับ ถึงแล้วนะอันนี้ในเขตภาคเหนือแหละ แต่ไม่รู้จังหวัดอะไร ตอนนี้จังหวัดอะไรล่ะ
คูณ
ลำพูนใช่ไหม เดินลำปางมาแล้ว
โอ้ยเลยมาตั้งนานแล้ว
<laughs> โอเค ตอนนี้ก็จอดนะครับ ยังหาปั๊มไม่เจอตอนนี้ มาจอดอยู่ข้างทางตรงเนี้ย แล้วก็มาเข้าเซเว่นตรงนี้นะครับ เราจอดอยู่ตรงนู้นนู่นก็เก็บได้ตั๋วมาเรียบร้อยนะครับผม ก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับคันละยี่สิบบาทนะฮะ แล้วก็ค่าเข้าอีกหกสิบนะครับ นี่ได้ตั๋วแบบนี้มานะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันข้างบนนะฮะผม ก็หวังว่าจะหนาวนะ ขอสักลบสิบองศาก็พอนะฮะ ไม่ไม่ขอหนาวกว่านี้นะครับ
Tell you, I, I can tell You want me? Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
ก็โอเคครับมาถึงยอดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาเช็ครถนะนี่รถผมเดินหอบเฉย ดูดิ เสียงแบบปุ๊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 บเสียงเหมือนดำน้ำอยู่เลย นี่นะครับบรรยากาศรอบๆโคตรเย็น
มองไม่เห็นนะเห็นอ่ะ
ไม่เห็น กระพริบอยู่ดีอะสิบหกองศา 秀啊秀啊秀秀啊，秀啊秀有来，秀啊秀啊不要，
อ่ะ อ่าใช่ใช่เฉาว่า
秀啊โอเค有有有就嘛。ธรรมชาติเนี่ยเดินระวังตกเนอะ
ปีนั้นมัน เอ้า
ข้างบนนะครับ อากาศหนาวมาก มีสาหร่ายนั่นนะครับอันนี้น่าจะเป็นสาหร่ายวากาเมะนะ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can. Me. One, tell you, one, me. One, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take Take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show.
สวัสดี ห้าโมงสี่สิบห้านะครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะฮะ เราก็กางเต็นท์กันเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไปซื้อกับข้าวนะครับ มากินกันนะฮะ ภายในเต็นท์ผมนะครับ ไม่มีอะไร รกๆอย่างนี้นะฮะ วันนี้ วันนี้ผมมาคนเดียวนะฮะ ส่วนฝั่งนู้นเขามาเป็นคู่นะ แต่ว่าผมก็พาแฟนมาเหมือนกัน
How? Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can, me.
สวัสดียามเช้านะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแม่ยะนะครับ เวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับวันนี้ ก็นะครับที่นี่ประวัติความเป็นมาก็คือเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกที่อยู่ตรงเขา ซึ่งภาคเหนือเนี่ยไม่มีทะเลนะครับ ถ้าจะถามหาทะเลก็คือน้ำตกนี่เองนะครับผม น้ำตกนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวไปดู ไปดู ไปดู
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นติ้งให้
เขาก็ขึ้นมาหมดแล้ว
ที่นี่จะมีความชันสูงนะครับผม ต้องเดินระวังนะครับ ใช่ปะวะมั่วเนี่ย <laughs> ท่านผู้นำเขาก็จะนำไปแล้วนะครับคนนั้น บังนะครับ
เขา
ไม้ไผ่ที่เห็นรอบๆนี้เป็นไม้ไผ่จริงๆนะครับผมไม่ใช่ไม้ไผ่ปลอมนะครับแล้วก็สามารถเคาะหาน้ำได้ทุกต้นนะอันนี้เก็บความรู้เลยนะอันนี้เรียนรู้จากแบกิวเลย แต่ผมไม่ได้พกมีดมาด้วยไง ไม่งั้นจะฟันให้ดูละ เดี๋ยวเดินไปอีกแปดกิโลนะครับเราจะเจอน้ำตก
อ่ะ ไม่รู้ว่ารอบนี้น้ำจะเยอะไหม
บังรีบเดินนี่บังเคยมาเหรอ
ฮะไม่เคยอ่ะ
เอาจริงไหมเนี่ย
จริง
จริงเหรอ บังรีบเดินนี่เคยมาใช่ไหม อ้าว
ก็ชันอยู่นะ ถ้าพี่เดินถอยหลังขึ้นอ่ะมันจะไม่เหนื่อยลองเด
ก็ที่นี่ เหรอเป็นเทคนิคเหรอ
ใช่
ถ้ากระโดดขึ้นอ่ะ
ฮะ
เอออย่างนี้ก็ดีนะ
ใช่ปะ
เขาจะหาว่าบ้าป่ะ
ไม่
อันนี้ผมมีเทคนิคนึงเขาบอกว่าถ้าจับตูดเดินอย่างเงี้ยมันจะทำให้เมื่อยน้อยลง
นั่นเหรอ
จริง เนี่ยไม่เชื่อลองดูดิ บัง
จับตูดคนข้างหน้าหรือเปล่า
เอามือจับตูดแล้วจะทำให้ไม่เหนื่อย เอาอันนี้พูดจริงเหรอเนี่ย
ใช่เหรอ
เอาลอง นี่นะครับป้ายน้ำตกแม่ยะนะครับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับผม
โอ้ย
อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณลบสิบนะ แล้วก็ มันจะมีปลาแซลมอนอ่ะว่ายสวนขึ้นไป ไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาไปดู จริงมีปลาแซลมอนด้วยเชียงใหม่อ่ะ แต่ปลาดุกไม่มีนะที่นี่ไม่มีปลาดุกแน่นอน
น้ำตกนี้เขาเปิดก๊อกแล้วเรียบร้อย
ใช่ เขาจะเปิดปิดเป็นเวลานะน้ำตกที่เนี่ยเป็นธรรมชาตินะไม่ต้องงง จะมีเปิดปิดตามเวลาด้วยมีน้ำขึ้นน้ำลงด้วย ก็ครับเราเดินมาถึงหน้าน้ำตกแล้วนะครับผม นี่นะครับ น้ำลึกประมาณสองเมตรเลยนะครับเนี่ยที่เราเขียนไว้ นี่สถานการณ์น้ำตอนนี้ปกตินะครับนี่ครับมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเบอร์แจ้งนะครับเผื่อมีเหตุนะครับ ใครไปตั้งหิน ตั้งหินตรงนั้นวะนะ ไอ้เหี้ย เราจะเดินกันต่อนะครับ มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับนี่ ห้องน้ำน่าจะสะอาดนะ จะเดินต่อไปอีก ต่อไปอีกนะครับ อันนี้อยู่ที่ไหนครับบัง
บ้านมงดอยปุย
บ้านมงดอยปุยมีอะไรบ้าง
ใช่ น่าจะแดงอ่ะ
อันนี้คือปุยเมฆเลยใช่ไหม
ใช่ปุย
ไม่ใช่ตามชื่อเลย คึมๆนี่ไม่ใช่ฝนใช่ไหม
พามากินข้าวซอยร้านเด็ด
ข้าวซอย
เออ
อันนี้หมายถึงว่าบังเคยมาแล้ว
ใช่
กี่ครั้งละ
สองสามครั้งแล้ว
มาคนเดียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มาคนเดียว นะครับ
อร่อยถ้าไม่อร่อยไม่ไม่พาขึ้นมาหรอก
เฮ้ย จริงเปล่า
เออ
ถ้าไม่อร่อยนะบังโดนนะ
เออ
นี่เจอคลิกครับคลิปร้อยหกสิบไม่รู้ไข่สีคุ้นๆมากเลยอะ แต่ว่าน่าจะเป็นรถเช่าวะไม่รู้ดิ
ล้อเขียว
เออ
Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
ห นึ่งสอง สาม
Take it out,
เอ้
take it out.
ย
I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can, me. Want, tell you, want.
สวัสดียามเช้าครับ ก็ตอนนี้นะครับก็กำลังเก็บเต็นท์นะครับ แล้วกำลังเดินทางกลับนะครับ วันนี้นะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณวันกว่าๆเลย ก็ครับหลังกินข้าวเสร็จนะครับ ก็เราก็ออกมาเติมน้ำมันนะครับผมแล้วก็ พร้อมนะครับ เตรียมตัวเดินทางกลับนะครับผม ก็อาจจะใช้เวลา เป็นวันเลยนะกว่าจะถึงนะครับ ตอนนี้ก็ ผมขี่ไปประมาณกิโลนะดูก่อน นี่ครับขี่ไป เก้าร้อยเก้าสิบห้าแล้วตอนนี้ ทีนี้ก็จะพันโลแล้วนะ ก็ถ้ารวมกลับด้วยก็ประมาณพันแปดพันเก้าประมาณนี้นะ รันอินสายพานหมายไปในกิโลผมโททอลรวมมันห้าหมื่นสี่ละ ตอนนี้ ก็ไม่ใช่จุดพักรถ <laughs> และถ่ายรูป อันนี้คือมันคือระหว่างกึ่งกึ่งปะ มันเป็นป้ายอ่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนู้นแม่ฮ่องสอนนะ นี่ อยู่ตรงข้ามกัน นี่ครึ่งหนึ่ง
ถ้าไปฝั่งนู้นก็ไปแม่ฮ่องสอน
อ๋อฝั่งนู้นแม่ฮ่องสอน
ฝั่งนี้เชียงใหม่
ซ้ายเชียงใหม่ขวาแม่ฮ่องสอนนะครับ ไหนว่าขากลับมันจะเป็นทางลงไปนะที่ไหนได้เป็นทางขึ้นไปเฉย
ถนนขึ้นอย่างเดียวเลย
อืมถนนขึ้นอย่างเดียวนะครับบิดได้สี่สิบอะ
โอ้เป็นตอนวิ่ง
สี่สิบห้าสิบหกสิบ อืม
อยู่เป็นตอนบ้านแบบ
เยี่ยม
เหมือนที่จอดพักรถเลย
ก็โอเคตอนนี้เราก็มาจอดพักนะครับแวะกินกาแฟนะครับง่วงนอนมากนะ อ่าขี่มาจากแม่ฮ่องสอนนะครับจะมาที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็กลับนะครับผม บรรยากาศรอบๆ นี่น่าจะเป็นไร่สตรอเบอรี่นะ แล้วมีจุดชมวิวตรงนู้นถ่ายรูปตรงนู้นนะครับ แต่ผมเดินเข้าน้ำก่อนปวดฉี่ นี่ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เลย โคตรแจ๋ว ทอยเล็ตสุขานะ ก็โอเคครับตอนนี้ก็จอดแวะพักที่ปั๊มนะครับเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะ จอดพักอีกทีนะครับผมจอดพักนอนนะครับที่ลำปางนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงนะครับห้าโมงยี่สิบหกครับห้าโมงครึ่ง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางอีกประมาณร้อยกิโลนะครับถึงลำปางนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรีบบิดแบบเร่งด่วนเลยนะฮะ เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ น้ำมันนะครับปั๊ม ปั๊มที่ขึ้นไปนะครับไอ้ที่ลูกค้าลงมานะขากลับมันไม่มีนะครับ ก็เลยโชคดีครับกระพริบครับ ขีดสุดท้ายนะฮะนี่ครับ ไปเติมปั๊มนู่นนะปั๊ม พี ทีครับผมเพิ่งรู้ว่าปตทมันใกล้ๆกันนะ แล้วก็เติมไปแล้วนะฮะเกือบไม่รอด ก็โอเคครับเราก็มาถึงที่พักจนได้นะครับผมหลังจากขี่รถมาโอ้โหประมาณ สามสี่ร้อย โล เวลากันตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ได้ที่พักนะครับผม นี่คือภายในห้องพักนะ นี่ คืนละสามร้อยเก้าสิบมาจำอีกร้อยหนึ่งนะฮะ ห้องนะครับตอนหนึ่งห้อง เขาก็จะให้เตียงคู่มาแบบนี้ นอนได้สองคนมีทีวีมีตู้เย็นให้ครับ มีกระจก มีที่แขวนผ้าห้องน้ำยังไม่ได้ดูเลย โอ้ห้องน้ำใหญ่มากครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มีชักโครกมีอ่างล้างมือโอ้ครบครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแอร์นั่นเองนะครับ มีการน้ำร้อนให้ด้วย นี่ มีกาแฟให้นะฮะ มีไดร์เป่าผมด้วยเออนี่ตู้เย็นปึ๊บไม่มีอะไร ไดร์เป่าผม ข้างนอกก็จะมีศาลานั่งเล่นนะครับ แบบนี้นะแล้วก็จอดรถตรงข้างหน้าห้องได้เลย แบบนี้ แต่ว่าแถวนี้ไม่มีเซเว่นนะฮะ